อย่าว่าเมืองไทยแล้วนี่เป็นเมืองพุทธ เครื่องหมายของชาวพุทธมีที่ตรงไหนบ้าง มองไปไหนมันไม่ค่อยเห็นและไม่เห็นนี่ ไม่ได้พูดด้วยความประมาทเอาธรรมออกจับสิ ธรรมพระเจ้าท่านสอนว่าไงไงเทียบกับสิ่งที่มีอยู่เต็มโลกเต็มสงสารนี้ มันเป็นยังไงมันเป็นหนุนธรรมหรือเหยียบย่ำธรรม มันก็เห็นไปหมดมีแต่เรื่องเหยียบย่ำทำลายธรรมทั้งนั้น ไม่ได้มีอะไรที่จะส่งเสริมธรรมนะถ้าส่งเสริมธรรมให้ต่างคนต่างปฏิบัติประพฤติตัวให้เป็นคนดีนี่ ฆราวาสก็ให้อยู่แบบฆราวาสเป็นคนดีการอยู่การกินการใช้การสอยอย่าฟุ้งเฟ้อเห่อเหิม ให้อยู่พอเป็นพอไปนี่คือธรรมจะเป็นความสงบร่มเย็นภายในใจไม่ดีดไม่ดิ้นจนเกินไป เพราะสิ่งเลวร้ายทั้งหลายนั้น มันดึงมันลากมันเข็นไปก็ดิ้นกับสิ่งนั้นถลอกปอกเปิกไปทั่วโลกทั่วสงสารสมบัติเดี๋ยวนี้มันไม่ได้อดนะในในเมืองไหนก็ตามเช่นเมืองไทยเรานี้อดอยากที่ไหนแต่ทำไมความสุขจึงอดอยากเอานั่งหนาขาดแคลนมากเลยเมืองไทยเราซึ่งเมืองสมบูรณ์ด้วยวัตถุสิ่งนี้ผู้ซึ่งควรจะ ส่งเสริมคนให้มีความสุขทำไมกลับกลายเป็นฟืนเป็นไฟเผากันทั่วโลกดินแดนไปที่ไหนมีแต่ความทุกข์เดือดร้อนกันหมดนี่คือการไม่ปฏิบัติตัว เอาแต่สิ่งภายนอกเข้ามาปนปือปนปือมันปนปือหาอะไร มีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนได้มาแล้วมันดิ้นอีกมันจะเอาอีกเอาอีกนั่นความโลภฟังสิมันพอเมื่อไหร่ความโลภไม่เคยพอเอาได้มาสิพอได้มาปั๊บนี่เรียกว่าเสริมไฟแล้วเพิ่มขึ้นอีกเพิ่มอีกถ้าเป็นธรรมแล้วได้ว่าขนาดนี้พอแล้วนั่นเห็นไหมธรรม ท่านตัดปุ๊บตัดปุ๊บเมื่อพอแล้วก็ไม่ดีไม่ดีก็เป็นสุขเท่านั้นเองนั่น ที่เรียกว่าธรรม ฆราวาสก็ต่างคนต่างปรับปรุงตัวเองแก้ไขตัวเองให้เป็น คนดีในครอบครัวเย่อเรือนตั้งแต่ตัวไปครอบครัวเย่อเรือนสังคมถ้าต่างคนต่างได้รับการลงจากศีลธรรมพอสมควรสมงามเราเราเป็นชาวพุทธแล้วเมืองไทยเราไม่น่าจะเป็นเหลวไหลโลเลอย่างที่เป็นมานี่เลยนี่เหลวไหลมากทีเดียว จนจะดูไม่ได้ในเรื่องของธรรมเอามาเทียบกันปุ๊บเข้ากันไม่ได้เลย ฟังที่นะ ไหนเครื่องหมายของชาวพุทธเรามาอยู่ที่ตรงไหนไปที่ไหนเห็นแต่เรื่องทำลายธรรมทั้งนั้นทำลายศาสนาทำลายตัวเองเต็มบ้านเต็มเมือง แล้วก็อวดตัวว่าเป็นเมืองพุทธมันไม่มีเครื่องหมายของพุทธที่เพราะพุทธนั่นทำทุกคนให้เป็นคนดีให้รู้เนื้อรู้ตัวคำว่าพุทธะคือผู้รู้รู้ด้วยสติปัญญาประกอบด้วยเอาได้ทำแทรกเข้าไปสติก็ดีปัญญาก็ดีเป็นประโยชน์ไปหมดนะแต่เรื่องกิเลสมันก็มีสติปัญญาแต่มันไปแถวกิเลสยาวนำมาใช้นั่นแยกมันออกอย่างนั้นสิ มันก็ดี นี่หาปรับปรุงแก้ไขแต่สิ่งภายนอกตัวของเราเองไม่สนใจแก้ไขตัวเองจนกระทั่งตายมันก็ตายทิ้งเปล่าๆเลยนะดื้อที่สุดยิ่งกว่าลิงคือมนุษย์นี่แหละมันอยู่ไม่เป็นสุขนะอยากอวดอยากดีอยากเด่นอยากดังนั่นแหละมันพาเหยียบกันลงเวลานี้ นะทำท่านไม่อยากดังที่นะให้มันดังขึ้นที่นี่ ดังขึ้นที่จิตนี่ความดีไม่เคยมีให้มันดังขึ้นด้วยการปฏิบัติตัวเพื่อความเป็นคนดีทุกสิ่งทุกอย่างกายวาจาใจความประพฤติหน้าที่การงานให้มันดังขึ้นที่ความประพฤติด้วยความดีงามนี้มันก็ดีด้วยกันนั่นแหละถ้ามาปรับปรุงตัวเองนี่มันไม่สนใจปรับปรุงตัวเองนะมันไปหาเก่าตั้งแต่ภายนอกเอามาบ้านเรือนก็ว่าดีแล้วหาอะไรมาตกมาแต่งว่าจะหรูหราฟู่ฟ้าเป็นบ้ากันดี ไม่เลิกไม่แล้วนะที่นอนหมอนมุ้งก็ไปตกไปแต่งนั่นไม่ทราบตกแต่งหาพ่อหาแม่อะไรเราอย่าว่ามันเอาธรรมมาตีวะคำว่าพ่อแม่คือธรรมท่านคันฟัน สูตกแต่งหาพ่อหาแม่สูอะไรทั้งนั้น คำกูครองโลกมาตรงนานกูไม่เห็นตกแต่งอะไรวะท่านคันฟันท่านอยากว่าอย่างนั้นเข้าใจไหมเมื่อท่านไม่ว่าหลวงตาบัวว่าแทนจะบ้างเหรอหลวงตาบัวก็มีฟันเหมือนกันนี่ ฟันเหมือนกันพอกัดกัดเลยนะเนี่ย มันเร็วขนาดนั้นนะพวกเราให้พากันตื่นเนื้อตื่นตัวนะ เป็นบ้าตั้งแต่ภายนอกตัวเองไม่ปรับปรุงแก้ไขตัวเองหาทางดีไม่ได้นะ ต้องปรับปรุงแก้ไขตัวเอง